ซุปกอกล้วย
เจ้าไปทางตรงนั้น
ข่อยล้มขาข่อยอ่อน
อ่าแป้งก่อน แต่มันถ้ากูจูจาหาแลนเนาะ
นี่แหละมันจะเป็นของแท้
ลูกก็เขาแต่เห็นเพิ่นได้พอลูกไปขอที่อยู่น้ำมันบ่าวอุดรโอ้บ่าวเหลือหน่อยบ่าวเหลือหน่อย
โอ้เห็นอยู่เห็นพักกันลงห้วยมันจะได้อีกเนาะเดี๋ยวว่า จะได้อีกเนาะเดี๋ยวว่าซั่นแหละ อ่าหรือยังวะ
ทายแล้วได้เลยพ่อ
เออถ่ายรถถ่ายรถเอาเริ่มถ่ายพี่น้องพ้องฝ่ายได้เห็นกัน
มันสมบูรณ์มันไปก็ดีครับ นี่บ่สมบูรณ์ดิ มันสมบูรณ์มันแล้วเจ้าปลูก
มันพันอะไร
ได้ไงก็ดี
พันอะไร
แปด
เอาตัวนี้มาลงเอาตัวนี้มาลง
ปากช่องกับแปด
หมดหลายเนาะ
นี่เอาเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้
อยู่บ้าน
ยังไงเอาของ
ใหญ่กว่านี้
ต้นบวบเนาะ
เอา อยู่ลงใกล้อย่างว่า โอ้
ใช่ยังเดี๋ยวว่ามันกล้วยตานี้เนาะ
แม่น
เลยว่าเลย
ของบ้าน
เป็นกล้วยของบ้านเฮา
หน่วยบ่
มันกล้วยตานี่เนี่ย
พุ่นน่ะมันเจ้าเบิ่งดูพุ่นเห็นบ่ยังพ่อบ่อยู่หน่วยกล้วยอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่น
แปดหาได้นั่นพ่อ
เบิ่งดูบ่ได้ยังเป็นตัวเลขอยู่หน่วยกล้วยยังบ่ลืมให้เห็นเลยพุ่นน่ะผู้เจ้าเบิ่งซอยข่อยดู
เดี๋ยวสิไปทายเยอะหลาย
เห็นบ่พุ่นน่ะเห็นบ่ยังเออเอออยู่ตัวเลขขึ้นมาได้จังไดนั่นน่ะบ่น่าเชื่อก็จะเชื่อได้พี่น้อง
เอออัศจรรย์มันหมู่นี้มันอัศจรรย์
ไผบุญมั่นปางบุญไผบุญมั่น ผู้ใดเชื่อก็เชื่อผู้ใดบ่เชื่อก็
เดี๋ยวไป
แล้วไป มึงดูพุ่นน่ะยังเป็น เลขหนึ่งเครื่องอยู่หน่วยกล้วยอยู่พุ่นน่ะ
ท่านถือคนดาไป
เรียบร้อย
ท่านพอท่านถือคนดามันบ่ดังเด้ มันต้องถือคนดาซะก่อนนี้แมวหมู่เนี่ย แต่เบิ่งใช่ไหมมื้อนี้พ่อนาคพ่อปู่นาคสิถือจังแน่นี่
อืม
ถือยังก็สร้างแต่ถ้าว่ามื้อนี้ขอให้ถือเลขซะก่อน
สาธุ
ไปจังไดก็พ่อ
พ่อบอกไหมเนี่ย
ถือหยังก็สร้างแต่ว่ามื้อนี้ขอให้ถือเลขซะก่อน
สาธุ
ถูกอะไรก็แล้วแต่
เรื่องพิธีขอ ตำเล่ามันเองค่ะพี่น้องค่ะ กดรอไม่ได้พี่น้องกดรอไว้ ลาววันนี้ยี่สิบสองกยหกแปดจ้า
ยืนต้นตะเคียนเนี่ยนี่เหงามันยัง ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียน
มันยัง
ต้นตะเคียนก็มีได้พ่อ
เป็นตาไปถวายวัด
เห็นว่าแต่เมื่อนั่งกูได้อยู่แม่ตะเคียนหกสี่เก้าเห็นบ่
อืม
มันออกหกสี่หกเห็นบ่น่ะ
จ้ะ
อืม
เห็นหกสี่เก้า
เก้ากลับหัว
เออมันก็พากันได้เห็นบ่มือพาชุดนี้ไปเอาเลขเห็นบ่
จ้ะพ่อ จ้ะ
มือวันที่สามสิบคืนวันที่สามสิบผมก็สิขอเลขไงอยู่หั่นเพราะว่าวันที่สามสิบช่วงที่มานอนวันที่หนึ่งกับงานวันเกิดปู่ สู้ก็สิบ่ไปแต่วันที่สามสิบพี่บ่ ไปถ่ายทำถ่ายนั่นถ่ายนี่
ดูกัน
อ่ะ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะทุรัตนะตยัสสะครูอุปชาจาริยังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพสิทธิสิทธามัตถุสิทธามัตถุสิทธามัตถุสาธุสาธุสาธุเด้อข้าพระพุทธเจ้าขอวัฒนังไหวคุณพระไตรแก้วในสามน้ำสาเลือนประเสริฐเป็นผู้เลิศสุดแล้วน้ำแก้วสามประการข้าพระพุทธเจ้าได้ย่อยยกขันคู่ขึ้นเพียงตาขันสมมายกขึ้นเพียงเก้าคว่ำจาวอได้อ่อนยอมข้าแต่จอมพระจันทร์เจ้าผู้ยังคุณอประเสริฐบันดาลให้เลยลำบ่อายแท้แก่มงคลแม่นเขามีวีซ่าไงใส่มาล่องพ่อหอยแม่นเขามีวีซ่าหน่อยใส่มาล่องพ่อพันยาให้ขันถัดมังทลายลมเสื่อมสูญคุณจึงเกิดเกียรติขาเพี้ยนพำพำจมอย่าได้ลมแพ้ได้คุณแสก็ล่องฟองว่าวิภัยให้อันตรายมาบังเบียดมีทั้งเสียดปากเว่าให้ข้อแพ้แก่ตัวที่ทอนสาธุเด้อ ขอพระพรคู่และลำหนุนน้ำสิทธิเดชทั้งพระเวทพร้อมๆจอมคาให้ยุนิสิทธิการมหาสิทธิเดชอัครเวทมหาคาถังสิทธิการยะธรรมะสุจีปุริสิทธิสาโหมสาธุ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  อิมินาสการเรนาตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนาตังสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมจินังปาเทจะอาจาริยสัพพทัง มาขานาทัสนังภูเมสุเจวะสเกสุพระมะเทเวมิติเกกาหามิปิปริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายะเมมหเหสุงตัสเตสาสิทธิจิตตังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภวันตุเตพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆารวตามิดามันดาคารวตาอาจาริยคารวตาพุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิทสิทธิลาโภนิอันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสาลาภัสสิทธิภวันตุเมอังอาสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคคันธปริตังปิยังมมานาชาเรติ สาธุสักเกกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตริเกวิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุไมเคเต ภูมาจยันตุเทวาชรธารวิสมิยขคตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุ คุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ตลอดถึงเทพภูมิเทวดาลูกขเทวดาธรรมเทวดาพระทนังเทวดาศาสตร์ตะเกิงเทวดาบริวารเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้น พุทธกายสิทธิ์เทวรักษาวันก็ดีรักษาเดือนก็ดีรักษาปีก็ดีรักษาทิศก็ดีทิศตะวันออกก็ดีทิศตะวันตกก็ดีหัวนอนและปลายตีนก็ดีเทวรักษาวันอังคารก็ดีวันพุธก็ดีวันพฤหัสก็ดีวันศุกร์ก็ดีวันเสาร์ก็ดีวันอาทิตย์ก็ดีวันจันทร์ก็ดีสุทธินังเรวะศักดิ์สิทธิ์รุทธวหังจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่เพื่อนปฐวีชูนี้ขอเจตนาขอมาช่วยเหลือในพิธีขอเลขอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าได้นำขันหามาพร้อมด้วยดอกไม้เทียนธูปต่างๆมาขอนำเพพภูมิเทวดาทั้งหลายมือนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอเลขลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้หมุนพุ่นละสิเป็นอยู่ทั้งสปปลาวพุ่นละเด้อสองทุ่มกว่าสองทุ่มยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่าเขาหมุนตัวใดก็ให้มาออกตัวผู้ขายอยู่นี่ขอนางกล้วยแม่นางธรณีอีทีนาคารสตาพระแม่ธรณีทั้งหลายอีทีนาอาราสตินาโบตา นาพุทธนามเทวดาอุตตมรสตยนะอัตนกลิสิติยนะกุบารสตยนะกุมากติอัตนกโลโสยนะพุทธมหาอิตินาคลาสายนะพุทธมตาติตินะโมตมตินาคารสาสิยนะพุทธมลาบลาปุขานิมนเดอาจนะกลาสาอิติอิตินาโรโสมโรโสยนะกุรมกรสตยนะอุตตมริสี เดชะยันตังอัครคาตสตังปัจจตินะโมพุทธายะกะโลโหติสมโมจะลงมาบังเกิดเป็นเลขลาวพัฒนาสองตัวล่างและสามตัวบนงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาคัจฉยะคัจฉหิ เดขะสันตังอีระอุตระอนุปัสสติอิตินากโรสุเยนะพุทธาอาจนากลาสาตินาโมราสาตินะตานากตินะอุลุมกลาสาเยนะวุธรรมลาสาเยนะพุทธมหานะ เจ้าหูเจ้าตาให้ลูกผู้ขาเห็นในเด้ออีแม่ธรณีทั้งหลายเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานทั้งหลายก็ได้ ลูกหลานได้แต่งขันคอยย่อขันมาให้ผู้ขา มาเป็นซื้อได้ยินแต่ซื้อแต่เสียงว่างวดก่อนปักกันออกเลขง่ายจังๆว่ะ
แม่น
โอ้งวดนี้ก็เลยยังมาขอเลขเล่าเนี่ยเอาฮ้อนๆนี่แหละอีแม่พอได้กินในสั่งในท่านในแปลงนี่เด้อ ให้เห็นกับหูดูกับตารถ เอาขึ้นชัดๆให้ลูกให้เต้าเห็นมึงดูเอา
อ่าผู้ใดตาดี
ตาดีได้ตาไปเสียอีตินาคารสตายนาเลขะอุตมาลสาติเตมโรโคตุมาลาลูกขึ้นเห็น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 เห็นเห็นเห็นท่านถูหันตาอุตมาลสาอิตินาสะตุตมาลสาจิติอิตินากโลสุเยนะกุภาตินาเอาตุมาริสิ จัดจัดงามๆมีแม่โอ้เขียนคำว่ารวยให้ลูกให้เต้าก่อนแล้วเนาะเอา
สาธุ
สาธุ
รวยรวยรวย
รวยเด้อแม่
รวยรวยรวย
เอาชัดๆได้แม่บ่นี่
เขียนคำว่ารวยก่อนเลยตี
รวยแม่รวยรวย
เห็นชัดๆนี่ตาผู้ขาเห็นแล้ว
มันเขียนคำว่ารวยแล้วพี่น้อง
แดงๆเด้อ
ก็เห็นเด้อ
อ่าเห็นเห็นชัดๆเห็นชัด งาม งามแล้วเอาเอาปากกากระดาษจดไว้ว่าว่าหลายดอกขึ้นมาเห็นเห็นแล้ว
อยู่ใส่ละปากกากับกระดาษบัตร
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดสาธุ
สี่หนึ่งแปดเด้อเอา
สา
สาธุ
เอาเห็นชัดๆแต่เห็นงามๆหลายเลขสี่ก็ได้เลขสี่อยู่ข้างบนเลขหนึ่งแปดอยู่ข้างล่าง
สี่หนึ่งเป็นคน
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อเอา เห็นชัดๆเด้อ
ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อมือนี้สี่หนึ่งแปด
แต่ว่าเลขสิบแปดงามคักงามเนี่ย เลขสิบแปดอยู่ล่างนี่งามคักงามเนี่ยอีหลี
ค่ะจัดไปค่ะ
จัดได้จัด
สี่หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ
นะคะพี่น้องเนาะ
นี่เหลียวบ่เห็นยังงามคักงามเนี่ยอยู่เลขหนึ่งแปดนี่
สาธุ
โอ้ยอะไรอีแม่เอ้ยอีแม่กล้วยเอ้ย อีแม่ธรณีทั้งหลายปกคุ้มเทวดาทั้งหลายก็ได้เมื่อนี้ลูกเต้าสากมาหา มือแรงก็ให้เพ่งเพ่งเราเด้อสี่หนึ่งแปดรถ เอาสี่หนึ่งแปดรถเด้อมือแรงเด้อเอา
สาธุ
ขอให้โชคดีมีชัยสี่หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งแปด
เอาบ่โดนเนี่ยปูนาเอาบ่คือบ้านคือเมืองเขา
สาธุ
เฮ็ดหยังทำหยังว่าเอาลง
มีปากกา โอ้ย
จำเอาจำ
ไปเปิดให้เจ้าฟัง
ดั
ดังคัก
สี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดพี่น้องเอ้ย
เลขสามตัวนึงเจ้าสิลืมสิ
งวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน
ว่ากับสายฝน
แปด สี่หนึ่งแปด เลขะยันตังอัคระคาถาสันตังวิ
บ่ได้มากับสายฝนพร้อมนะเสียงผ่าพร้อม
คาถาสันตังวิกิงคะเลเลขะยันตังอัคระคาถาสันตัง
ดัง
คะเล
เห็นมาดัง
พระพุทธานุภาเวนัสสัพพะมาภะวะสัพพะทาสาธุพระสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายในการของสินตาเวลาพ้นตุจงไปสู่ไปสู่ที่ได้มีเวทีกันเกิดอาพยาปัจจาหุนตุจงไปสู่ไปสู่จะได้พยาบาทเบียดเบียนเลยอานิจาหุนตุจงไปสู่ไปสู่จะได้มีความสุขกายทุกใจ
บ่ได้แต่ผู้บ่ซื้อ
สุขีอัตนังปริยังจงมีความสุขกายเจ็บตาตนพ้นจากภัยสิ้นสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชาติที่เกิดเป็นนชาติที่เกิดเป็นดุสติชาติที่เกิดเป็นโอปกาจงมารับเอากุศลผลบุญในต้นทั่วทุกตัวสัตว์เถิด
สาธุ
ภะคะวะพุทธังภะคะวันตังภิวาเทมิ
เอา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมานามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆังนามามิมาตาปิตาพุทธังโหตัง สวัสดีข้าพเจ้าว่าคุณพระบิดาพระมารดาครูอุปัชฌายะอาจารย์คุณนางหังข้าพเจ้าขอว่าคุณครูบาอาจารย์สาธุสิบแปดอัดหนักหนัก
นั่นเอาไหม
สิบแปดอัดหนัก
สิบแปดอัดหนักหนักเด้อ
เราแต่
สาธุ
อัดให้นักตัวใดก่อน
อัดให้หนักคือเลขสิบแปด
สิบแปดอัดให้หนักจัด
อัดให้หนักเลย
ค่ะ
เอาให้ได้เงินคืน
เอาเอาเอาฝากนะปู่
เอาให้ได้ว่าเอานะอัดให้ได้เอาฝากคำข้ามโค้งลอยโค้งจีบสาวเวียงจันทร์ครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขลาวพัฒนา สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด อัดหนักๆคือเลขหนึ่งแปดนะพี่น้องเนอะเอาเงี้ยมามาแล้วกันพี่น้องครับ
สาธุ
ไป
เอายังบ่ฮู้
เอาลงงานเดี๋ยวพอได้เลย
เอาพี่น้องคะอย่าลืมสี่หนึ่งแปดล่างมือนี่ค่ะ ของปู่นาคเนาะค่ะเอาสำหรับของปู่ก็ขอลงหันไว้เพียงเท่านี้แล้วพบพอกันใหม่
ฝนจะห้ำแล้วเพราะ
ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยค่ะ สาธุ
ห้ำแล้วฝนจะห้ำแล้ว
โอ้แต่แต่แต่